รบกวนถามค่ะ เราจะมีโอกาสท้องได้ไหมคะ คือหนูเนี่ยมีคู่นอน2คน หนูเนี่ยไปมีอะไรกับผู้ชายที่ไม่ใช่แฟนมา1ครั้งค่ะ แล้วหลังจากนั้นหนูก็เป็นประจำเดือน หนูจะมีโอกาสท้องไหมคะ ข้อมูลเพิ่มเติมเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วเป็นประจำเดือนเสร็จเนี่ย หนูได้นอนกับแฟน หนูลืมกินยาคุมด้วย หนูจะเสี่ยงท้องกับใครคะ คนที่ไม่ใช่แฟน หรือกับคนที่เป็นแฟน แต่ตอนนี้ตัวหนูเองใกล้คลอดแล้วค่ะ แฟนมันไม่เชื่อว่าเป็นลูกของเขาค่ะ หนูอยากรู้มากเลย หนูจะเสี่ยงท้องกับใครมากกว่ากัน กับคนที่ไม่ใช่แฟน หรือว่ากับคนที่เป็นแฟนกันแน่ คนไหนจะเป็นพ่อเด็กมากกว่ากัน กินยาคุมนะคะ วันนั้นบอกว่า วันนั้นน่าจะลืมกินยาคุมค่ะ ลืมกินไป2วัน เป็นประจำเดือนแล้ว หลังจากนั้น3วันก็นอนกับแฟน อายุ 35 ปีค่ะคุณหมอ อย่างนี้เนี่ยจะท้องกับใคร
ยาบำรุงร่างกาย เนตรนาคราช ประกอบด้วยกลุ่มยาเบญจกุลปรับธาตุสีและอากาศธาตุผลดีปรี เง่าขิงแห้ง รากเจตมูลเพลิงแดง เถาสะขาน รากช้าพลู สมุนไพรบำรุงกำลัง โดไม่รู้ล้มโกเชียงกระชายดำ กำลังวัวเถลิงหมากระทืบลง กำลังเสือโคร่ง บำรุงกำลัง บำรุงโลหิตแก้ปวดเมื่อย ได้ประโยชน์ดีๆทุกวัน ปรับสมดุลและบำรุงร่างกายด้วยสุดยอดสมุนไพรกว่า 11 ชนิด สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223
คือจดหมายเรื่องท้องกับใครนี่ชลีเจอเยอะมากน้องตั๋งตอนหลังก็
ค่ะ
เลิกตอบไปเพราะรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่เป็นมันเขาไม่ได้ต้องการคำตอบ
อืม
แต่มันเป็นเรื่องบาดเจ็บทางจิตใจ
ค่ะ อา
นะคะ แล้วก็บางคนคลอดไปแล้วน้องตั๋งลูก7เดือนมาถามชวลีว่าท้องกับใคร
ค่ะ
โอ้โห บอกว่าคุณไม่ต้องไปหาแล้ว
อืม
สามีคุณดีไหม สามีคุณรับไหม แล้วคุณจะไปหาว่าทำไมว่าคุณท้องกับใครนะคะ
อืม
นะคะ ตรงนี้อันข้อที่1ก็คือ ถ้าไม่ได้มีปัญหาต้องพิสูจน์
ค่ะ
ไม่ต้องพิสูจน์ เราไม่ต้องพิสูจน์นะคะ หรือบางคนเนี่ยชัดเจนน้องตั๋งความรักเนี่ย คือท้องมาแล้ว 5 เดือนเลิกกับคนเก่า
อา
คนใหม่รับเป็นพ่อเลย
อืม
แล้วก็รักลูกในท้องไม่ต่างจากลูกของตนเอง อันนี้มีจริงนะคะ ดังนั้นข้อที่1
ค่ะ
คุณจะหาว่าคุณท้องกับใครก็เมื่อคุณมีปัญหาจริงที่จะต้องพิสูจน์นะคะ
อามีความจำเป็น
อันนี้ มีความจำเป็น
ค่ะ
อันที่2 การหาหลักฐานจากอัลตราซาวด์อายุครรภ์เด็ก มันไม่ตรงไปตรงมาค่ะ โดยเฉพาะถ้าคุณท้อง แล้วคุณมีเพศสัมพันธ์อาทิตย์เว้นอาทิตย์
อาค่ะ
นะคะ ตรงเนี้ยหมายถึงว่า ห่างกัน7วันนี่จะบอกไม่ได้เพราะอัลตราซาวด์เนี่ยมันบวกลบ7วันน้องตั๋ง
อืม
นะคะ เช่นอัลตราซาวด์บอกอายุครรภ์8สัปดาห์ก็บวกลบ5วันในช่วงไตรมาสแรก ดังนั้นถ้าคุณมีเพศสัมพันธ์
ค่ะ
อาทิตย์เว้นอาทิตย์ บอกไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าอสุจิมันอยู่ได้3 วัน
อา
ไข่อยู่1วัน ดังนั้นการที่นับอายุครรภ์จากอัลตราซาวด์และก็คำนวณหาพ่อเด็กนะคะ ซึ่งวันไข่ตกก็คือท้องได้2สัปดาห์เนี่ย มันไม่แม่นยำ เพราะอัลตราซาวด์เนี่ย การวัดก็อาจจะคลาดเคลื่อนได้นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่2นะคะ อันที่3ต้องพิสูจน์ เพราะว่านะคะ เขาจะดูแลต่างๆ ตรงนี้เนี่ย การพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดคือการตรวจ DNA
อืม
ค่ะน้องตัง และก็เป็นหลักฐานทางกฎหมายด้วยนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นสรุปว่าถ้าไม่สามารถจะพิสูจน์ด้วยวิธีใดได้ก็ตรวจ DNA ทีนี้กรุ๊ปเลือด โอ้ชวลีเจอบ่อยมากก็คือกรุ๊ปเลือดเนี่ย
ค่ะ
จะพอบอกคร่าวๆได้ว่า
อื
นะคะ เป็นลูกของฝ่ายชายนี้ไหม
ม ค่ะ
ชวลีเคยเจอนะคะ ก็เป็นฝรั่ง พาภรรยามาคลอด
อ๋อ
เสร็จแล้วก็ขอเช็คกรุ๊ปเลือดลูก ขอมาบอกชวลีส่วนตัวว่า ขอเช็คกรุ๊ปเลือดลูกหน่อย
ค่ะ
แล้วก็เช็คกรุ๊ปเลือดนะคะ พบว่าตัวฝรั่งเนี่ย มันกรุ๊ปโอ เขากรุ๊ปโอ
ค่ะ
ภรรยากรุ๊ป A แต่ลูกเป็นกรุ๊ป B
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเป็นไปไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ก็บอกฝรั่งนะคะ เราก็บอกเขาไปนะคะ อันนี้ก็เรียกว่าบ้านแตกทีเดียว
อืม
นะคะ คือกรุ๊ปเลือดนี่จะบอกได้คร่าวๆ แต่ไม่ได้บอกหมด สมมติว่าเนื่องจากว่าสมมติว่าฝ่ายชายที่เป็น
ค่ะ
แฟนหรือเป็นคนที่ไม่ได้เป็นสามีนะคะ เป็นคนที่เผอิญมานอนด้วย ถ้าเขาเป็นกรุ๊ป O นี่ยากแล้วค่ะ เพราะว่า
อ๋อ
นะคะ ตัวเราก็เป็นกรุ๊ป A กรุ๊ป B ก็จะเป็น
โอเหมือนกัน อืม
O ได้นั้นนะคะ ดังนั้นสรุปว่าบางกรุ๊ปเนี่ยจะบอกไม่ได้ว่าใช่พ่อไหม
ค่ะ
แต่บางกรุ๊ปจะบอกได้ อย่างเช่นว่า ถ้าพ่อแม่มี A กับ O
อา
ลูกมันโผล่มา B อันเนี้ย หรือมี B กับ O ลูกโผล่มา A อันเนี้ย
อา
แสดงว่าฝ่ายชายที่เป็นพ่อเนี่ยต้องกรุ๊ป A หรือกรุ๊ป B ซึ่งจะบอกได้ในกรณีบางกรุ๊ป ดังนั้นสรุปคุณจะถามว่าใครเป็นพ่อเนี่ย ก็ถ้าไม่
อืม
มีปัญหาก็ไม่ต้องไปถามนะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องไปเก่งเพราะอะไรคะ ชวลีเคยตอบปัญหานี้เยอะมาก
อืม
เพราะว่าตอบไปแล้ว ปรากฏเป็นคนที่เขาไม่อยากได้น้องตัง คือเขาอยากให้สามีเป็นพ่อ
ค่ะ
เขาก็เปลี่ยนโจทย์ใหม่
อา
ว่าเขาจำผิด จำผิดเป็นอย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้ใช่ไหม ก็เลยรู้สึก อ๋อ นี่ แสดงที่คุณถามกันเนี่ย ไม่ได้ต้องการว่าใครเป็นพ่อ แต่อยากยืนยัน เพราะรู้สึกบาดเจ็บทางจิตใจ รู้สึก guilty รู้สึกว่าตัวเองผิด
อืม
ก็อยากให้เรายืนยันว่า ไอ้คนที่เป็นพ่อก็คือสามีนั่นนะ
อืม
นะคะ ก็ตอนหลังชมลีก็เลยตอบไปประเด็นนี้ว่าข้อที่1 ถ้าคุณอยากรู้ใครเป็นพ่อตอนคุณอัลตราซาวด์คุณถามคุณหมอที่อัลตราซาวด์เลยนะคะอันที่สองถ้าไม่จำเป็นคุณต้องไปไม่ต้องไปค้นคว้าหรอก
ค่ะ อืม
นะคะ อันที่สามก็คือถ้าจำเป็นจริงๆ และเป็นเรื่องของมรดกตกทอดเจาะ DNA ค่ะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องนี้ชวีมีเรื่องหนึ่งที่แปลกใจมากก็คือมีคุณครูนะคะมาหาบอกว่าอยากจะเจาะ
ค่ะ ค่ะ
DNA ลูกของผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
เออนี่แปลกดี
ค่ะ
ทำไมอ่ะเพราะลูกของเขาหน้าเหมือนสามี
อ้าว <laughs> ค่ะ
แล้วถ้าเป็นลูกของสามีจริงเขายินดีจะส่งเสียเด็กในของผู้หญิงคนนี้
อ๋อ
ตอนแรกเราก็บอกเป็นคดีก็คุณก็ต้องไปโรงพยาบาลตำรวจโรงพยาบาลนะคะที่เกี่ยวข้องกับคดีบอกเขาบอกไม่เป็นคดีหรอกเขาอยากช่วยเด็กคนนี้แล้วเขาคิดว่าสามีอาจจะมีสัมพันธ์กับเด็กกับผู้หญิงเคยอาจจะมีเคยมีสัมพันธ์กับเด็กผู้หญิงเขาไม่ได้โกรธเด็กผู้หญิงด้วยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
และเด็กผู้หญิงเนี่ยก็หายหน้าไปแล้วก็กลับมาคลอดเผอิญก็ไปเห็นลูกแล้วเขารู้สึกว่าลูกหน้าตาเหมือนสามีเขา เขาก็มาบอกว่าขอเช็ค
อ๋อ
DNA แล้วก็บอกว่าไม่ใช่คดีค่ะคุณหมอแต่ว่าถ้าเป็น DNA สามีดิฉันจริงดิฉันยินดีจะส่งเสียลูกให้เรียน
อืม
สูงๆเพราะว่าเด็กแม่ของเขาเนี่ยก็ยากจนโอ้
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มีอะไรที่เราคาดไม่ถึงนะน้องตังค่ะ
อ๋อ
บำรุงกำลัง บำรุงโลหิตแก้ปวดเมื่อย ได้ประโยชน์ดีๆทุกวัน ปรับสมดุลและบำรุงร่างกายด้วยสุดยอดสมุนไพรกว่า 11 ชนิด เนตรนาคราช โพลีเฮิร์บ Pass on Happiness ส่งต่อความสุขสู่ทุกคน สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223